สวัสดีครับ ผมอุ๋ยครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel PakapongZa ในคลิปนี้เราอยู่กับ prompting เทคนิครูปแบบที่ 3 แล้วนะฮะ Chain of Thought prompting ครับ หรือเรียกสั้นๆว่า CoT prompting ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในวิธีการ prompting รูปแบบนี้นะครับ ก็คือว่าเขาพยายามจะเลียนแบบความคิดของคนเราเนี่ยเองครับ เวลาที่เราเจอคำถามยากๆ หรือว่า input ยากๆเนี่ยครับ เรามักจะไม่ตอบไปโดยตรง แต่เรามักจะแบ่งตัวโจทย์ปัญหาเหล่านั้นครับออกมาเป็น step ย่อยๆ หลายๆ step เลยนะครับ แล้วค่อยๆทำไปแต่ละ step ย่อยๆ ก่อนที่จะได้ออกมาเป็น output ออกไปนะฮะ ซึ่งอันนี้แหละคือใจความสำคัญของ Chain of Thought ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาได้ลองเปรียบเทียบดูครับกับ Standard Prompting กับวิธีการของเขา Chain of Thought Prompting ครับ ความแตกต่างมันอยู่ส่วนที่ไฮไลท์เพิ่มเข้ามาเนี่ยครับ อันเนี้ยรูปแบบเนี่ยครับเขาได้ใส่ Input เข้าไปใช่ไหมครับ นี่จะเห็นว่าเรามี Q แล้วก็ A แล้วก็ Q อีกทีหนึ่งนะแสดงว่าตอนนี้ครับเขาใช้เทคนิคของการทำ few shot นะ few shot ก็คือไปดูในคลิปที่ผ่านมาได้ด้วยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าแทนที่ว่าจะใส่คำถามแล้วก็คำตอบไปอย่างเดียวใช่ไหมครับ ไม่ละจะเพิ่มวิธีการคิดมาด้วย อย่างเช่นตอนนี้เขาบอกว่าตาโรเจอร์เนี่ยครับมีลูกเทนนิสอยู่ 5 ลูก แล้วก็ไปซื้อมาอีก 2 กระป๋อง แต่ละกระป๋องมี 3 ลูก สรุปตอนนี้มีเท่าไหร่นะครับ แทนที่ว่าจะตอบไปเลยว่า 11 เราก็บอกว่าเออวิธีการคิดอะตอนนี้มี 5 ใช่ไหมแล้วก็ไปซื้ออีก 2 แต่ละอันน่ะมันมีอยู่ 3 ลูก รวมแล้วเป็น 6 สุดท้ายแล้วก็คือเป็น 11 นั่นเองนะครับ แล้วทีเนี้ยคำถามที่เราตั้งใจไว้จะถามอ่ะก็คือเป็นตัวนี้ครับ เราก็พิมพ์คำถามต่อไปได้เลยครับ ความคาดหวังของเราที่ได้จากการทำแบบเนี้ยครับ ก็คือว่าตัวของโมเดลของเราเนี่ยมันจะใส่ตัวของ thought process มาไว้ด้วยนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็น thought process ที่เกิดขึ้นนะครับ ก่อนที่จะให้คำตอบจากคำถามที่เราส่งเข้าไปนะครับว่า อ๋อ สุดท้ายแล้วคือ 9 นะ นี่ประมาณนี้ครับ เหมือนกับว่าแทนที่ว่าจะให้ตอบคำถามมาโดยตรงเลย ไม่เราลีลาก่อนครับ เราจะใส่detail ในการได้มาซึ่งคำตอบเหล่านั้นก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราจะตอบคำถามนี้เนอะหรอ <laughs> เราก็ใส่อะไรต่างๆเนี่ยครับไปก่อนนะฮะ ก่อนที่จะให้คำตอบออกมา ประมาณนี้อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นของ Chain of Thought ครับ ทีเนี้ยมันก็มีอีกค่ายความคิดหนึ่งครับที่บอกว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เราไม่จำเป็นต้องใส่detail อะไรต่างๆ นี้ไปก็ได้ครับ แค่ใส่ magic keyword ว่า let's think step by step เพียงพอแล้วนะครับ เท่านี้พอนะครับ แล้วมันก็ตอบได้เลยนะฮะ อันนี้เขาให้เรียกว่าดี เป็นโจทย์คล้ายๆกันเลยนะ ที่มีลูกเทนนิสนะครับ อันนี้ใส่ few shot เข้าไป แล้วก็อันนี้ใส่ few shot ที่เป็น chain of thought นะครับ ก็เหมือนกับไอตัวของตัวนี้เลยนะฮะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่า ถ้าเกิดใส่ทำเป็น zero shot ก็คือไม่ต้องใส่ example อะไรเข้าไปเลยนะครับ แต่แค่บอกว่า let's think step by step เท่านั้นก็พอแล้วนะฮะ แล้วมันก็ไปจัดการให้เองได้ อ่ะ เดี๋ยวลองมาลองดูกันครับว่ามันจะ work หรือเปล่ากับ task ที่เราสนใจนะครับ อ่ะครับ แล้วเราก็ยังอยู่กับ Claude 3 นะครับเวอร์ชันฟรีนะฮะ มาลองดูกันกับ task นี้ครับ ช่วยเขียนคำโปรยสำหรับโปรโมทบนโซเชียลมีเดียในเรื่องของการทำ prompt engineering ให้หน่อยนะครับ อันนี้คือผมใส่ไปแบบไม่ทำอะไรเลยนะครับ ลองดูเป็น baseline ก่อนนะว่า response ที่ได้เนี่ยมันจะออกมาหน้าตาประมาณไหนครับ ลองดูกันครับ ชมทักษะใหม่ที่จะทำให้คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน AI ได้เวลาเข้าสู่โลกแห่งการ prompt engineer อันทรงพลัง เปิดประตูสู่การสร้างสรรค์เนื้อหาและภาพที่ล้ำลึกด้วยความช่วยเหลือจาก AI อย่างมีประสิทธิภาพ ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้คือแบบไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้อีกนิดนึงแล้วกันนะ ประมาณนี้ อันนี้คือเวอร์ชันแบบไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ ทีนี้เราเพิ่ม magic keyword ไปหน่อย ก็คือ let's think step by step ก่อนนะฮะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เดี๋ยวผมก๊อปตัวนี้ก่อน แล้วก็บอกว่าค่อยๆคคิดทีละขั้นตอน คือผมพยายามแปลคำว่า let's think step by step อะครับ ให้เป็นภาษาไทยเพราะทั้งหมดนี้ผมใช้ภาษาไทยหมดเลยอ่ะลองมาดูครับว่าเกิดอะไรขึ้น แน่นอนครับ ฉันจะพยายามเขียนคำโปรยสำหรับการทำอะไรบางอย่างเนี่ยครับ แล้วก็เริ่มต้นด้วยหัวข้อที่สนใจ เชิญชวนต่างๆ อธิบายประโยชน์ แล้วก็ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม สุดท้ายคำโปรยจะเขียนว่า Prompt Engineer และการกระตุ้นให้อยากมาเข้าเรียนรู้อะไรวะเนี่ย อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับการทำเพิ่ม magic keyword ว่า let's think step by step นะครับ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่เป็นภาษาไทยหรือเปล่า มันก็เลยได้ออกมาเป็นแบบอาจจะงงๆประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราทำเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยจะเป็นไงครับอ่ะเดี๋ยวผมขอ new chat นะฮะ ก็ถ้าเกิดเป็นประมาณนี้ล่ะ จะเป็นไงครับ Create an advertising word for my new video on YouTube channel about prompt engineering techniques นะครับ แล้วก็เพิ่ม magic keyword ครับ let's think step by step นะครับ อ๋อ ก็จะได้ออกมาคล้ายๆกับภาษาไทยเมื่อกี้เลยครับ จบแล้วหรือเปล่า โอเคครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือนี่นี่นี่หรือเปล่า Elevate your AI interactions Prompt Engineering Secrets ประมาณนี้ครับ ก็เขาก็ให้หลาย ๆ อย่างมานะครับ ประมาณนั้น อ่ะ โอเคครับ ทีนี้ลองมาเป็นแบบ full version เลยไหมที่ทำแบบว่าเราใส่ few shot เข้าไปด้วยนะครับ แต่จริง ๆ แล้วก็คือใส่แค่ example เดียวครับ ก็ทำเป็น one shot นะฮะ เดี๋ยวผมกด new chat นิดนึงนะฮะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นสมมุตินะผมก็ใส่ไปประมาณนี้ครับ ช่วยเขียนคำโปรยสำหรับโปรโมทบนโซเชียลมีเดียให้หน่อยในเรื่องเกี่ยวกับ generative AI อันนี้คือผมใส่ example เข้าไปนะครับ แล้วก็ผมก็อารัมภบทก่อน ยังไม่ตอบโดยตรงครับ ก็บอกว่า เออ ในการโปรโมทโซเชียลมีเดียนั้นจะต้องใช้คำที่กระชับและดึงดูดใจ ซึ่ง generative AI ที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและแพร่หลาย ด้วยความสามารถในการผลิตเนื้อหาในรูปแบบต่างๆทำให้ generative AI ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากสำหรับคำโปรยอ่ะ อันนี้คือเพิ่งจะได้ตอบคำถามนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมไปก๊อปมาจากที่ผมใช้ในการโปรโมทบนFacebook ส่วนตัวนะครับ แล้วก็เอามาใช้เป็นเหมือนเป็น example ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ทีเนี้ยผมอยากให้เจ้าตัวของ Claude นะครับ เพื่อโปรโมทบนโซเชียลมีเดียให้หน่อยนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการทำ prompt engineering นะครับ แล้วก็มาดูกันว่าเขาจะตอบกลับมาว่าเป็นอย่างไรครับ ในการโปรโมทเรื่อง Prompt Engineering บนโซเชียลมีเดียคำโปรยที่น่าสนใจและดึงดูดจะเป็นดังนี้ ต้องการเปลี่ยน prompt พื้นฐานให้กลายเป็นสร้างสรรค์ระดับสุดยอดนะฮะ ลองเรียนรู้เคล็ดลับ Prompt Engineering ที่จะช่วยให้คุณขับเคลื่อนความคิดสร้างสรรค์ของคุณให้สุดขีดอันนี้ก็คือให้มาหลาย ๆ อันเลยครับคำโปรยเหล่านี้จะช่วยให้ผู้อ่านเกิดความสนใจและกระตือรือร้น จริงไหมครับ อ่านแล้วรู้สึกว่ามันกระตุ้นจริงไหม <laughs> อันนี้ต้องถามคุณผู้ฟังทุกคนแล้วแหละนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับก้าวสู่ยุคของ AI ด้วยความสามารถในการ Prompt Engineering ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล วันนี้เกินเบอร์ไปนิดนึงครับ แล้วทีนี้ผมจะบอกงี้ครับ คือเราสามารถ combine ทุกอย่างเข้าด้วยกันได้หมดเลยครับ อันนี้เราเป็นการใช้ตัวของ one shot เข้ามาใช้ แล้วก็บวกกับตัวของ chain of thought ใช่ไหมครับ ที่ใส่แบบใส่วิธีการคิดไปก่อนที่เราจะตอบคำถามนั้นๆนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดผมเพิ่ม role play เข้าไปอีกทีหนึ่งล่ะนะครับ มันจะเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวผมไป new chat นะครับ แล้วผมก็เพิ่มเข้าไปอย่างนี้เลยครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าที่ไฮไลท์ตรงนี้คือของเดิมนะครับ ที่ใส่ทำ chain of thought นะครับ แต่เจ้าตัวเนี้ยครับคือสิ่งที่เพิ่มเข้ามาเป็น role play ครับ บอกว่าคุณคือสุดยอดนักการตลาดราวกับว่าเทพเจ้า SEO ได้กลับชาติมาเกิด ความคิดสร้างสรรค์ ความนอกกรอบ ความแปลกใหม่ล้วนแล้วแต่อยู่ในตัวคุณ รวมทั้งความกวนๆมีลูกเล่นที่เพิ่มความน่าสนใจอีกขั้น คุณได้ก้าวข้ามทุกความเป็นไปได้ และสามารถจับคู่คำต่างๆ มาใช้ในการตลาดที่สร้างคำโปรย โปรโมทสินค้าต่างๆ บนโซเชียลมีเดียก็คือปังแบบทุกอันเลยนะครับ ตัวนี้ลองมาดูกันครับว่าถ้าเกิดเราใส่detail ไปเลเวลนี้แล้ว มันจะช่วยสร้างความแตกต่างให้กับตัวของคำโปรยที่จะเกิดขึ้นในการทำ prompt engineering ขนาดไหนนะฮะ ลองมาดูกันครับสำหรับความพยายามครั้งนี้ครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็ได้หมดแล้วนะครับ ก็คือว่าคุณสามารถเป็นผู้จัดการของ AI Prompt Engineering คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้ AI ทำงานเพื่อคุณได้อย่างเหนือชั้น สร้างความสวยงาม เนื้อหาสร้างสรรค์ หรือแม้กระทั่งการโค้ดโปรแกรม เปิดโลกใหม่แห่งศักยภาพของ AI ด้วยศาสตร์แห่ง Prompt Engineering ที่ทรงพลัง อย่ารอช้ามาเรียนรู้กันวันนี้ เอาเอาเอาทีนี้มาลองเปรียบเทียบรูปแบบที่เกิดขึ้นกันดีไหมครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจัดทำ format ดีๆ เพื่อเปรียบเทียบกันได้ง่ายๆนะครับ คือเป็น response ที่เราได้ลองไปทำกันครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจากการที่เราไม่ได้ทำอะไรไปเลยนะครับ ก็พิมพ์ไปเลยบอกว่าช่วยให้ใส่คำโปรยให้หน่อยนะครับ มันก็ออกจะมาบอกว่าเออชมทักษะใหม่เลยต่างๆ ก็ได้ response ในระดับหนึ่งหน้าตาประมาณนี้แล้วกันครับ ทีนี้เราเพิ่ม magic keyword เข้าไปว่า listing step by step ทั้งแบบเวอร์ชันไทยนะครับ แล้วก็เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะได้ response ออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับ ก็จะสังเกตได้ว่าเออมันเริ่มมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปแล้วจากการที่เราไม่ได้ทำอะไรไปเลยนะครับ ก็บอกว่าอย่างเช่น prompt engineering คือศาสตร์ของการเขียนคำสั่งหรือ prompt ที่สื่อสารกับเข้าใจความหมายอะไรต่าง ก็จะเห็นว่าเออเรามีอะไรต่างๆที่มากขึ้นแล้ว แต่มันก็ยังดูแบบไม่ค่อย work สำหรับภาษาไทยนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับตอนภาษาไทยเนี่ย ผมได้ทำการแปลงครับว่า let's think step by step เนี่ยเป็นแบบว่าค่อยๆคิดทีละขั้นตอนประมาณนี้ ต่อท้ายจากคำสั่งที่ผมต้องการจะให้มันทำครับนะ แล้วก็จากตรงนี้ครับก็คือทำเป็น format ของ Chain of Thought ไปเลยนะครับ ก็จะได้อะไรที่มันเหมือนกับว่าน่าจะตรงใจมากขึ้นครับ เพราะว่าอย่าลืมนะใน Chain of Thought นะครับมันจะมีในแง่ของการใส่ one shot เข้าไปด้วยนะครับ ตัวนี้ก็บอกว่าอย่างเช่น เปิดโลกใหม่ของ AI ด้วยทักษะ Prompt Engineering ที่จะให้คุณโดดเด่นเหนือคนอื่น โห สุดยอด ลองเรียนรู้เคล็ดลับ Prompt Engineering ที่จะช่วยให้คุณขับเคลื่อนความคิดสร้างสรรค์ของคุณให้สุดขีดนะประมาณนั้น ทีนี้ครับผมลองเพิ่ม role play เข้าไปบอกว่าเออคุณคือเทพเจ้าแห่ง SEO อะไรประมาณนั้นฮะก็บอกว่าคุณสามารถเป็นผู้จัดการตัวเองของ AI Prompt Engineering คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้ AI ทำงานเพื่อคุณได้อย่างเหนือชั้นอะไรประมาณเนี้ยครับก็เออเราจะได้เห็นว่าเรียกว่าไงดีครับ ความหลากหลายที่เกิดขึ้นเนี่ยบน response ต่างๆ ของ Claude ของโมเดลตัวเดียวกันนะครับ มันสามารถแตกต่างกันได้ขนาดนี้ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับว่า Input ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยจะใส่ไปในลักษณะไหนครับ ซึ่งเราสามารถมาตกแต่งตัวของ Input ที่เราจะใส่เข้าไปได้หลากหลายวิธีเลยนะครับก็อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนสรุปตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันครับสำหรับการทำ Chain of Thought แล้วก็แจมตัวของ Let's Think Step by Step เข้าไปด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังชอบ response ในแก๊งไหนมากกว่ากันครับวานิลาเลยไม่ได้ใส่อะไรไปเลย หรือว่า Let's Think Step by Step หรือว่าเป็น Chain of Thought หรือว่า Chain of Thought ที่ใส่ role play เข้าไปด้วยนะครับ อันนี้ก็อาจจะลองคอมเมนต์ไว้หน่อยก็ได้นะครับนี่นะฮะก็หวังว่าอาจจะเอาเทคนิคเหล่านี้ครับไปลองใช้กับ task ของคุณผู้ฟังก็ได้นะครับ ว่าอยากให้ทำ task ไหน แล้วก็ลองใส่detail ลอง adjust ไปครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นคือ ถ้าเกิดเราใส่เทคนิคต่างๆ ที่แตกต่างกันไปอย่างเงี้ยครับ response ที่ได้มันก็จะแตกต่างตามไปด้วยนะครับ อันนี้จะสังเกตได้เลยว่ามันก็ค่อนข้างมีdetail ต่างๆ ที่แตกต่างกันอยู่นะฮะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะสำหรับการทำเล่นอะไรพวกแบบ language model พวกนี้ครับสำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ